เป็นกิจกรรมที่จะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องของดิน เราจะรู้จักดินอย่าง อย่างจริงจัง โดยแบ่งฐานกิจกรรมเป็นทั้งหมด สี่ฐานด้วยกันนะคะฐานที่หนึ่งนะคะ พบกับครูยุยี่ เออเป็น ชาวนาสมัครเล่นนะคะเราจะไปขุดดินกันค่ะเออขุดดินทั้งสองห้องเวิร์กช็อปการใช้จอบแล้วใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นเราจะขุดดินอย่างมืออาชีพนะเออ พอเสร็จฐานที่หนึ่งเสร็จแล้วนะ เราจะวนไปฐานที่สองคือฐานของครูอ้อยค่ะ
นะนั่นแปลว่าพอครบเวลาเราจะเวียนกันตามนี้ ใช่ไหมครับ
ครูให้ ผลเยอะ
ได้ให้ลุงแดงช่วยแนะนำการทำปุ๋ยแบบรุ่งอรุณให้พวกเราฟังประมาณห้านาที
นี่
เออ
เอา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 จงเพื่อน
มีเพย่าครับลุงแดง
ทำน้ำหมักทำปุ๋ยแล้วก็เอาไปเลี้ยงไส้เดือน
ทำน้ำหมักทำปุ๋ยมาหมักกับอะไรทำปุ๋ย
อี เอ็ม
ลุงแดงหมักกับใบไม้เลย ใบไม้เราเยอะเราไม่ได้หมักด้วยอีไม่เองถ้าเราเกิดการหมัก เศษอาหารนี้ประเภทนี้ลุงแดงใช้ประเภทแกง เขาเขาเข้าใจว่า เข้าใจว่าผลก็จะเป็นประเภทผักกับผลไม้ประเภทรสจืด ลุงแดงจะอธิบายจุดนี้ เอามาเอามาเอามาเอาจุดนี้ก่อน
อ่า เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
ถูกแล้วลุงแดงยังไม่ไหวลุงแดงก็พอ โรยขี้ไว้ไว้ข้างบน แล้วก็รดน้ำตรงนี้ก็มาเริ่มตั้งกองใหม่ ชั้นชั้นวิทย์ ใบไม้แล้วก็เศษอาหารเทที่เกลี่ย ครับ
ใส่แมสดิเจ
ใบไม้ทับหนึ่งเพราะว่าไม่ให้มีกลิ่น จะมาเป็น
ไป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 เด็กๆใครมีคำถามที่ถามขึ้นมาได้เลย
โอ
จะจะเป็นยังไง้จะจะไม่ไม่ต้องบอกเพื่อนนะไม่ต้องบอกเพื่อนว่าเป็นอะไร
ทรมาน
เป็นยังไงเออเข้าท่าโอเค เดี๋ยวลองดูไหม
สนุกดี เฮ้ยใครลองไหม
ลองดูไหม
สนุกดี
ลองดูร้อน เพื่อนว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาความ
เสร็จแล้ว
จุลิน
จุลินทรีย์
ทรีย์
มันแบบเอามารวมกันแล้วมันก็หมักตัวแล้วมันก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์
เออกระบวนการการกลายเป็นจุลินทรีย์คืออะไรครับใครช่วย อะไรครับดีๆ ตามตามตาม
ตรงตรงไปโน่นเลย
ร้อนเลือกดี
คือ ไส้เดือนลุงแดงเลี้ยงเลี้ยงไส้เดือนไปเพื่อ หนึ่ง รีไซเคิลเราก็ต้องไม่ต้องไปให้ คนอื่นมาจัดการเราจัดการของเราเองแล้วก็น้องๆช่วยกัน แยกย่อยสลาย แล้วย่อยสลายของเราก็จะมีใบไม้กับเศษอาหาร คนเรามีกี่คนล่ะในโรงเรียนเรามีบุคลากรเท่าไหร่เกิดสาเหตุทำให้เกิดแก๊สอะไรครับ ทำให้เกิดแก๊สอะไร อะไรครับ แก๊สไข่เน่าแก๊สไข่เน่าเก่งมากหรือว่าทำให้มีกลิ่น ทำมาจากการของเราได้ แถมยาดิน ร้านอาหาร
เลี้ยงคน เลี้ยงไส้เดือน
เลี้ยงตัวเราเลี้ยงต้นไม้เลี้ยงสรรพสิ่งที่มีชีวิตในโลก เอ เอฟ พันธุ์แอฟริกา คุณสมบัติพิเศษของไส้เดือนพันธุ์นี้ก็คือเขาจะเขาจะกิน
จำได้ตอนนั้นอะ ไส้เดือนยักษ์
สามารถดูดกินน้ำ เลี้ยงของพืชผักผลไม้ได้เลยไม่ต้องรอให้
แล้วหนูก็ทำน้ำหมักชีวภาพแต่ตกตายแล้วก็ใช้ไม่ได้ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้
แต่ว่า
ไส้เดือนไม่กิน
เศษอาหารที่ไปเลี้ยงไส้เดือนต้องเป็นผลไม้รสจืดรสหวานเท่านั้น ทีนี้เป็นประเภทกรดไม่ได้เช่นมะนาวสับปะรด เราก็ไปรดน้ำต้นไม้ต้องผสมน้ำต้องผสมน้ำ เพราะว่าน้ำหมักชีวภาพของเรามีฤทธิ์เป็นอะไร
กรด
กรด พี เอช สองถึงสี่
นี่ลุงแดงเปิดเรา เปิดที่หมักเหล้าหรือเปล่ามันเหมือนกลิ่น
กิน
กลิ่นมากลิ่นมันคุ้นเหรอครับ
กลิ่นเหล้าอะ
กินกินเว้ย ไม่ได้เลยไว้ใจไม่ได้เดือน
กลิ่นโซจูอะ
บางทีไว้หนึ่งเดือนก็จะเอา จะเอาเอาแต่แต่น้ำมาทำเขาเรียกตรงนี้เขาว่าจุลินทรีย์ขยาย
เตะจมูก
อย่าลืมว่า
อ้าวเดินหนีกัน
ใคร ใครรู้จักลุงสุพรบ้างใครรู้จักลุงสุพรแกเป็นไซนัสนะไซนัสถึงขั้นมะเร็งนะแกไปทำพวกฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนผลไม้สีเหลือง แกเป็นไซนัสเป็นถึงขั้นเป็นมะเร็งแกโล่งเลย เนี่ยผมเป็นหูดอยู่ที่สามเม็ดอะเม็ดเริ่มเลย ผมมาทำอย่างเงี้ยเอาไปมาเอ้าหูดกูหายไปไหน
หลุดใช่ไหมครับ
แต่แต่ก็มีคนเปรียบเทียบว่าเบตาดีนกับ ไอ้นี่ ที่เป็นแผลเอามาทาแต้ม แต่ตัวนี้มันจะแห้งแห้งไปเลยหายไปเบตาดีนนะโครงงานโปรสี่ที่โรงเรียนนำให้ให้ทำไว้ เออ <laughs> จำได้เนี่ยโปรสี่โรงเรียนก็ รู้สึกว่าวัตถุดิบวัตถุดิบประมาณยี่สิบโลคือเปลือกผลไม้เปลือกสับปะรดแล้วก็กากน้ำตาลประมาณห้าโล
ปสี่เขามาทำน้ำหมัก
หมักอ่าโครงงานของเรา
จำได้เลยได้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 รับหน้าที่ไปทิ้งน้ำหมักแทนพวก
อันนี้ของใครนะครับอันนี้ของใครนะ
โครงงาน
แกอะ
โอ้ยแสดงอันนี้
ปอปอปอ
เทวาค่ะ
นี่แหละ นี่ตัวนี้
เปรี้ยวปากเลย
แต่ แต่ว่าถ้าเราจะทำอยู่ครัวเรือนเราเราก็ทำได้เลย
เอาไหม
โอเคเนาะ
อ่ะ
ทำงานของเรา
ใส่ใส่ไหมดิ
อ่ะทีนี้ต้องมามีคนมาช่วยลุงแดงแล้วครับเพราะว่า
มีในนี้มีหรือเอาเอาไปใกล้ก็ได้อ้าวขยายไปนี่ขยายมานี่
ลองลอง อ่ะขยายโน่นไปอีกถังนึงไปอีกถังนึงได้เอาให้เราทำกันก่อน
มีอีกอันนึง
ฟังข้างส่วนสำคัญว่า
ใครจะทำมันนี้
เอาไงเอาไง
แต่ยังถ้าเกิด
เอา ตักใส่ถังนั้นก็ได้เอา
ในนาเราอ่ะกระดูกไก่เต็มเลย
นี่ไง
คนกินไก่ย่างไหมเหรอ
อย่า อย่าอย่าเทเยอะนะ
หมดหมดเป็นเซต มาครับ
อย่าสะบัด
ร้อนจริง
ให้หมดแล้ว
เอานี่นี่ลูก
เต็มเนี่ย
ลูกลูก
ใครได้มาเอาเอาเขาไปหน่อย
นี่เขย่าอ่าเขย่าไป ลงไว้ลงไว้
ร้อนดีนะสนุกดี
เอาพี่เอาข้างล่างก่อนเลยยังบนบน
แบบนี้ครับแบบนี้
ช่วยนึกถึงของเพื่อนเลย
เนี่ยเนี่ยเทใกล้ๆน่ะเทใกล้ๆน่ะนี่เนี่ย
อ่าไม่กลับมาอีกแน่
จัดการจัดการย่อยสลายโอเค
ซูโม่จะไปไหนเมื่อกี้